เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางใบแรกครับนำใบเก่ามาเทียบให้ได้รับชมกันเป็นของ เอ่อคุณลุงตู่หนองคายนะครับ สำหรับรอบที่แล้วเข้าสี่เก้ารอบนี้สิบหกกันยายนมาแล้วนะครับสำหรับใบนี้ ชุดเหนือใต้ครับสอง เก้า สองและหก เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด หก หนึ่ง หก แปดและก็หก เจ็ด ต่อไปเป็นแนวทางของแอดไผ่เมงลายครับ ศูนย์ หนึ่ง สามและเก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สามและแปด เก้า ส่วนใบนี้เป็นแนวทางของ คู่สิบ หน่วยนะครับของแอดวันชัย หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด ที่เด็ดครับ สี่ กับ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง หก สอง หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด หก สี่ หนึ่ง ส่วนวันนี้เป็นแนวทางของ อ่าก้าพารวยนะครับ หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ สอง หก สอง สำหรับ สิบหก กันยายน อีกหนึ่งใบครับเป็นของพ่อตา ฝันนะครับให้ เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า มา เจ็ด เก้า เก้า สี่ และเจ็ด สี่ ต่อไปเป็นแนวทางของเลขพระบอกครับเลขพระบอกรอบนี้ให้ สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม สอง สาม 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 ห้า และสาม สี่ ใบนี้ครับให้เหนืออย่างเดียวมันจะเป็น หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด และเก้า เก้า หนุ่มบรบือครับ สองศูนย์ สองหก สองเก้า หกศูนย์ หกแปด หกเก้า หกแปด หรือหกศูนย์ ใบนี้เป็นแนวทางของเลขดาวพระศุกร์เหนือให้แปด แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดสาม แปดห้า เจ็ดแปด สองแปด ศูนย์แปด สี่แปด ใต้ล่างให้หก หกหนึ่ง หกเก้า หกสาม หกห้า เจ็ดหก สองหก ศูนย์หก และสี่หก หวยทองคำนะครับ รอบนี้ให้สองกับเจ็ด สองเก้า เจ็ดเก้า สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองสาม เจ็ดสาม สองสี่ เจ็ดสี่ สองห้า เจ็ดห้า สองหก เจ็ดหก สองแปด เจ็ดแปด ขนมไทยสายใต้ครับ รอบที่แล้วนำมาเทียบให้ได้รับชมกัน และก็รอบนี้ให้สองเก้ากับสองศูนย์มาแอดวันชัยนะครับ เด่นเหนือหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด กันศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด สองสาม สองเจ็ด และสามเจ็ด แอดเกียรติศักดิ์ครับ รอบนี้ใต้ล่างให้เจ็ดมาส่วนใบนี้เป็นแนวทางของปริศนาวัดพระใหญ่นะครับ นำมาฝากก็จะมีเจ็ดบวกสองและก็หนึ่งใบนี้ใต้ล่างครับของแอดท่านนี้นะครับให้ดับสองเด่นเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหกใบนี้ครับให้เก้าสาม เก้าเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดส่วนใบนี้จะเป็นเลขอาจารย์เอกนะครับ ให้ห้าหกศูนย์ ห้าหก หกศูนย์ ห้าศูนย์ ใต้ล่างให้สี่แปดเลขแม่ฝันครับ ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด และหนึ่งเจ็ด แต่ใบนี้เป็นใบขาวนะครับให้ สาม หนึ่ง สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ และ เก้า สาม ชุดกันนะครับจะเป็น สาม หนึ่ง สี่ ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ